สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Pinztv นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมอาจจะนำผู้ชมนะครับมาแก้นะครับวิธีการ ในกรณีที่เราจะล้างเครื่องลง Windows นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ไม่สามารถที่จะลงได้นะครับ มันขึ้นว่า the selected disk is of the GPT นะครับ แต่ตัว Windows ของเราเนี่ย มันจะเป็น ระบบ MBR นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเกิดอาการอย่างนี้ก็ สามารถที่ใช้วิธีการนี้ได้นะฮะ เนี่ยผมจะสร้าง partition เพิ่ม เนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นเครื่องหมายตกใจแบบนี้นะครับ พอคลิกออกมาปั๊บก็จะเจอแบบนี้นะครับ ลงไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะนำไปสู่วิธีการนะครับ ก่อนอื่นนะครับ กากบาทออกก่อนนะฮะ ให้อยู่หน้านี้นะครับ ให้อยู่หน้านี้นะครับ แล้วก็กด Shift F10 นะครับ เดี๋ยว Shift F10 ในปุ่มนะครับ ในคีย์บอร์ดบนคีย์บอร์ดนะครับ มันก็จะขึ้น เป็น command อย่างนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นให้ พิมพ์ diskpart นะครับ diskpart นะครับ diskpart แล้วก็กด enter นะครับ โอเค diskpart เรียบร้อยนะครับ นี่หลังจากนั้นนะครับให้ทำการพิมพ์ list disk นะครับ list disk แบบนี้นะครับ list ตัว t นะครับ list disk ปั๊บนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ระบบก็จะโชว์นะครับว่า ในเครื่องของเรามีดิสอะไรบ้างนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ในเครื่องของผมนะฮะก็จะเป็น ในส่วนของ ดิสศูนย์นะครับ ที่สามารถที่จะลง Windows ได้นะครับ อันนี้เป็น partition ของระบบนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็จะทำการ select นะฮะ select disk 0 disk 0โอเค แป๊บหนึ่ง select disk 0นะครับ แล้วก็กด enter นะครับปุ๊บ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากนั้นนะฮะให้ทำการกด clean นะครับ แต่ว่าจะทำวิธีนี้ได้ต้องทำการ เซฟข้อมูลนะครับ กด clean นะครับ ปุ๊บ โอเคทำการ ทำความสะอาดนะครับ โอเค ทีนี้ clean เรียบร้อย success นะครับ cleaning เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการ convert นะครับ convert ไปที่ MBR นะครับ convert ระบบไปที่ MBR นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ convert เรียบร้อยนะครับ จาก GPT นะครับ ไปที่ MBR นะครับ โอเค หลังจากนั้นให้ทำการ กดออกนะครับ Exit ปรับ โอเค exit เรียบร้อย แล้วก็กดกากบาทนะครับ ทีนี้เรามาลอง ลงนะครับว่าจะลงผ่านหรือเปล่านะครับ เรามาทำการเลือกลงแบบปกตินะฮะ แบบที่เราลงกันนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะลอง สร้าง partition นะครับ เอาสัก เลขหนึ่ง เอาสักเลขหนึ่งนะครับ ปั๊บ รอสักครู่นะครับกำลัง หมุนอยู่นะครับ ทีนี้ ก็สามารถที่จะลงได้นะครับ อันนี้ทำเป็น ได้ดีนะครับ โอเค เนี่ยผมจะลงในไดนี้นะฮะทำเป็นไดซีลง Windows นะครับ อันนี้เป็น ไดดีนะครับ หลังจากนั้นกดเลือกไดซีเรียบร้อยก็ ติดตั้งตามปกตินะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ